คำเตือนนะครับ วิเคราะห์การ์ดวันนี้มันก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนการ์ดใหม่มันออกมาแค่ 3 ใบนะ คลิปนี้ผมก็เลยตัดบรรยากาศนู่นนี่นั่นใน stream มาให้รับชมกัน เพราะว่ากลัวว่าคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับ ก็แจ้งมาให้ทราบไว้ล่วงหน้าณตรงนี้ครับผมโอเคไปดูคลิปกันเลย ทุกคนมาแล้ว มาแล้วครับผมแชมเปี้ยนไหม ไม่ว่ะเป็นเศษการ์ดครับ เป็นเศษการ์ดนะ ใบแรก4 mana 4 4 เวกาอูรัน Safe Cracker Play give an ally plus 2 attack to give an enemy minus 2 attack this round 4 mana ความสามารถเหมือนโทรแชนไม่คล้ายคล้ายโทรแชนนะพูดว่าคล้ายๆโทรแชนลบพลังโจมตีฝั่งตรงข้าม 2 แล้วเพิ่มพลังโจมตีฝั่งเรา 2 ก็ยังไม่เห็นภาพว่าเอาไปเล่นใน deck อะไรวะ เล่นใน deck fearsome อะแบบลด attack ฝั่งตรงข้ามให้บล็อก fearsome ไม่ได้ แล้วก็เพิ่ม attack ตัว fearsome เรา ที่คิดออกก็ประมาณนี้ ตัวมันไม่มีอะไรเลยอะตัวมัน 444 ไม่มี keyword อะไรสักอย่างเลย เป็น stat stick ล้วนๆ ที่มีความสามารถ play แล้วเออเออเล่นกับ Akshan ได้ เล่นกับ Akshan ได้ ความสามารถของ unit ที่แบบ target ฝั่งตัวเองอะก็นับเป็นการ target ของ landmark Akshan เหมือนกัน เอามาเล่นกับ Akshan ได้ เอามาชี้เพื่อน เอามาจิ้มเพื่อนเลย แล้วก็ใบถัดไปครับผม5 mana 55มันอ่านว่าอะไรคำนี้อ่านว่าอะไร ผมขอผู้รู้หน่อย ผมจะได้อ่านอย่างถูกต้องเวการูวานเหรอ เวการูราน Bruiser ครับ Strike Create a Lucky Find in hand เฮ้ย ใบนี้ผมว่าเก่งว่ะ ใบนี้ผมว่าเก่ง ตอนเรา Strike เราจะสร้าง Lucky Find ขึ้นมาในมือ เวกูรานใช่ไหมเวกูราน ตอน Strike จะสร้าง Lucky Find ขึ้นมาในมือ Lucky Find ก็คือศูนย์ mana สุ่ม mana สุ่ม buff 1ใน3อันอะผมว่าใบนี้เก่งว่ะ ใบนี้เอาไปเล่นใน deck Reputation น่าจะได้อยู่แบบ deck Silver อะ Silver Set Silver หรือบองเนี่ยน่าจะเล่นได้ แล้วน่าจะได้ value จากตัวนี้หลายหลายทีอยู่ แบบ strike 2ทีได้ Lucky Find 2ใบผมว่าก็คุ้มละ แล้วดูทรงแล้วตัวมันน่าจะได้ strike เกินกว่า 2 ทีอะผมว่าใบนี้เดือดอยู่ stat ก็ดีด้วย stat 5แล้วก็ไปต่อไปครับผมเวกูรานวากาบอล3 mana 3/3 When I'm summon, summon a Warlord's Palace or advance it two rounds if it's already in play ก็เป็นอีกใบหนึ่งนอกจาก Akshan ที่สามารถ summon Warlord's Palace ได้ครับ Warlord Palace ก็คือไอตัว landmark ของ Akshan อะ landmark เขาดาว 8 ที่ตอนเขาดาวเสร็จจะได้ไอ Relic of Power นะ แล้วถ้าเรามีตัว Warlord Palace อยู่แล้วใบนี้ก็จะเร่งให้ 2 ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ มันก็คือใบไว้ summon Warlord Palace อะหรือไม่ก็ใบ advance ตรงนี้เอาจริงก็ไม่ impact เท่าไหร่ เพราะว่ายังไงตัว landmark มันก็ advance ง่ายอยู่แล้ว แต่ว่ามีไว้ก็ดี ถือว่ามีไว้ก็ดีครับ เผื่อว่าเราจั่วไม่เจอ Akshan เนี้ย จั่วไม่เจอ Akshan ก็เอาตัวนี้มา summon Warlord Palace ได้ ถือว่าใช้ได้ เอาจริงป่ะเอาจริงพวกนี้มันคือการ์ด support ของ Akshan ใช่ไหมมันควรมาก่อน Akshan ปะวะเอาจริงเมื่อวานการ์ดพวกเนี้ยแม่ง make sense ที่จะมาก่อน Akshan เว้ยแต่ว่าเขาคงอยากเปิดตัวพร้อมกันนั่นแหละเข้าใจได้ โอเคครบละวันนี้จะจืดกี่ใบเอง3ใบวันนี้ไม่น่าทำคลิปได้ว่ะ bro คุย1ชั่วโมงเออเชี่ย1ชั่วโมงกูจะ chatting มาเนื้อหาหลัก5นาที เนื้อหาหลักของ stream วันนี้5นาทีจบแล้วไอเวน ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเป๊ะ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงมาไกลเกินไป เขาคือใครเขาคือผมเองเขาคือผมเองทุกคนสมัยหนุ่มๆสมัยหนุ่มๆแป๊บนึงแต่กล้อง ไม่ยิงอ่ะ โห คนอะไรมันจะเหมือนเดิมได้ตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาวะไม่เปลี่ยนไปเลยวะ บอกว่าลูกน้องชายก็เชื่อ ไปดูพี่ออสดีกว่านี่พี่ออสเที่ยวหอศิลป์ ไอ้เหี้ยมุมข้างก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเฮ้ยขอบคุณครับคุณเกียรติ คุณเกียรติส่งเกมมาเฉยเลยเกมอะไรอ่ะ Wizards of Legend ขอบคุณมากครับใครอยากส่งเกม add มาได้นะครับ add มาได้ ยินดีรับไว้มัน add เพื่อนยังไงวะลืมขอบคุณมากครับสำหรับการ donate เกมจากคุณเกียรติ love love เอ้ยนี่ไงมีคนส่งเกมมาให้เฉยเลย Genital Jousting อ่ะฮะทำไมชื่อเกมของนายมันแปลกจังเลยน่ะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากสำหรับเกมครับเฮ้ย เกมอะไรเนี่ยเกมผีปะเนี่ยขอบคุณครับคุณเนเวอร์สวัสดีครับพี่บ่วงกูพี่ออสผมพี่ออสขอบคุณครับสำหรับเกมลาบายรินอะไรเนี่ย Labyrinthine เกมผีปะเนี่ยกูปฏิเสธได้ไหมขอบคุณมากครับสำหรับเกม มีของขวัญมาอีกแล้วผม Escape Fish Stop Holy shit เหี้ยหนีสัตว์ประหลาดปีศาจจากนรกว่ะเชื่อเกมนี้มันจะน่ากลัวไปเปล่าผมมาเจอปีศาจสุดเลวทรามต่ำช้าขนาดนี้ผมจะเล่นไหวปะเนี่ยเชื่อกลัวเล่นไม่ไหวดิแบบแค่เห็นหน้าก็แบบขยะแขยงแล้วอะ disgust อะไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่าขอบคุณเกมครับผม Honey Pop
ต้องเกมผีสักวันแล้วพี่
ด้วยความปรารถนาดีว่ะขอบคุณมากครับคุณสระเอ Honey Pop แล้วก็อะไรครับเนี่ย House of Detention Hot Loads โอเคขอบคุณมากครับ จากคุณจิน Hot Loads What the fuck bro แต่ละเกมคุณส่งเกมแบบ AAA Triple A มาไม่ได้เหรอเนี่ย Borderland เนี่ย Borderland Halo เนี่ย Outrider เนี่ยจัดมาเบิ่มๆ Far Cry เนี่ยส่งมาได้ Hot Load เนี่ยไม่เอา ชื่อ Ozzy มีที่มาไหมชื่อ Ozzy มีที่มาครับผมชื่อ Ozzy มาจากผมเมื่อก่อนเล่น Hearthstone นะครับเมื่อก่อนผมเล่น Hearthstone แล้วผมไม่มีปัญญาเติมเองนะ Hearthstone เกมมันแพงผมก็เลยไปซื้อ ID ต่อมานะไปซื้อ ID มือ2แล้ว ID มือ2นั้นเขาตั้งชื่อไว้ว่า Ozzy เขาตั้งชื่อไว้ว่า TheOzzy แล้วผมก็ไม่มีปัญญาเติมเปลี่ยนตังเอ้ยไม่มีปัญญาเติมตังเปลี่ยนชื่อเมื่อก่อนผมก็เลยใช้ชื่อ TheOzzy ในวงการ Hearthstone ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับผมแล้วพอออกจากวงการ Hearthstone ก็ใช้ชื่อนี้มาโดยตลอด แล้วทำไมมันมาอีกเกมฮัลโหล อันนี้กูมีแล้วนี่อันเนี้ย กูมีแล้วฮัลโหล ส่งเกมคุณภาพ อันนี้มีคนส่งมาให้แล้ว no มีคนส่งมาให้แล้ว bro มันซ้ำ มันซ้ำละ bro จัดไปครับเกมระดับ AA ว่ะ กาฟิลคาร์ดว่ะขอบคุณมากครับคุณแพท ขอบคุณมากครับผมสำหรับคนที่ส่ง gift เกมมาให้นะ ขอบคุณจริงๆครับ เฮ้ยขอบคุณ Tomb Raider ครับผม Triple A ขอให้สนุก ขอบคุณมากครับคุณจีน love love เฮ้ยเฮียเกมคุณภาพ เกมคุณภาพระดับ AAA ขอบคุณมากครับผม เฮ้ย Witcher ก็มาอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับ Witcher Game of the Year Edition นะผม เกมนี้ผมเล่นจบละแต่ว่า ID นี้ผมไม่มี ผมคิดจะซื้ออยู่เหมือนกันขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆกลับไปเล่นกลับมา stream ให้ดูนะขอบคุณมากจริงคิดทำ Q&A ไหมทุกวันนี้ stream ก็เหมือนทำ Q&A แล้วว่าจริงๆนะ คือผมตอบแทบจะทุกแชทอยู่แล้วอะมันเหมือน stream Q&A ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณพรีสครับสำหรับ Hades
ออสจะไม่ยอมให้3BB ทำร้าย
ใช่เปล่าไม่ใช่ดิคุณเลมอนขอบคุณเลมอนขอบคุณคุณเลมอนมากครับสำหรับเกม Hades นะ ขอบคุณมากครับผม โอเค วันนี้ก็พอแล้วครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ การ์ดก็มาแค่3ใบเราก็วิเคราะห์ไปนิดๆหน่อยๆแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับวันนี้ขอบคุณมากๆมากๆจริงๆสำหรับทุกเกมที่ส่งมานะครับ อยู่ๆอยู่ๆก็มีคนส่งเกมมาให้เต็มไปหมดเยอะแยะสตองสตองเฉยเลย แล้วก็ขอบคุณดาวมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือขอบคุณที่มาดูกันนะครับ ขอบคุณที่มาเม้นขอบคุณที่มาคุยกัน โอเค เจอกันใหม่ครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนบ่าย ฝันดีครับ บ๊ายบาย